สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่องพี่หลวงมาไกลนะครับอ่ะมีเรื่องด่วนๆที่จะทำคลิปนี้นะครับ สืบเนื่องจากกรณีที่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตามกำหนดการเดิมเนี่ยนะครับ เรื่องของการประชุม จี บี ซี นะครับระหว่างไทยเขมรซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ กำหนดการว่าจะจัดในวันพรุ่งนี้ที่กรุงเทพมหานคร มีรายงานข่าวมาจากด่วนๆเลยนะครับนะว่า จากเพจวัฒนานานุ่วมนะครับ ถึงขึ้นแคปชั่นว่าชายแดนตึงเครียด ชายแดนไทยกัมพูชาตึงเครียดนะครับรัฐมนตรีกลาโหมของเขมรนะครับขอเลื่อนการประชุม จี บี ซี ในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมออกไปก่อนอ้างว่าติดงาน อันนี้ มองได้ว่าฝ่ายฮุนเซนเนี่ยนะฝ่ายฮุนมาเน็ตเนี่ยกำลังเล่นเกมนะครับอ้างว่าขอเลื่อนไปก่อนแต่กลับมีการระดมกำลังทหารเขมรเข้าประชิดชายแดน ชายแดนไทยตลอดแนวโดยเฉพาะ ปราสาทตาเมียนทมนะครับการขอเลื่อนครั้งนี้เลื่อนออกไปถึงเดือนเมษายนวันเวลาจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเราเรามาเท้าความกันนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่รัฐมนตรีกลาโหมของเขมรเนี่ยนะครับได้เดินสายนะครับเดินสายตามแนวชายแดนไทยเขมรเพื่อปลุกขวัญปลอบขวัญให้ทหารตัวเองเนี่ยพร้อมรบนะครับแล้วก็มีการตุนเสบียงมีการจัดอาวุธยุทโธปกรณ์ สมัยใหม่ที่เขมรเพิ่งได้รับมานะครับเข้ามาในแนวชายแดนไทยเป็นที่ผิดสังเกตนะครับ แล้วก็มีการปลุกระดมมวลชนให้กำลังพลของทหารเขมรและมวลชนต่างๆขึ้นมา ทำสงครามปราสาทสงคราม ไอ โอ ขึ้นมาบนปราสาทตาเมียนทมพร้อมถ่ายภาพอัดคลิปลงในโซเชียลของเขมรนะครับอันนี้ก็เป็นการปลุกระดมเป้าหมายคือต้องการยึดปราสาทตาเมียนทมกลับไปอยู่ในของ ของเขมรนะครับ รายงานข่าวแจ้งว่า นายภูมิธรรมเวชยไทยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมนะครับได้รับทราบจากกองบัญชาการกองทัพไทย ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคมว่า พลเอกเตีย เตียเฉลยฮานะครับรองนายกและก็รัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาคนที่เคยมาที่ปราสาทตาเมียนทมมาแล้วนะครับนะได้แจ้งว่าขอเลื่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือที่เรียกกันว่าตัวตัวย่อนะ จี บี ซี ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ออกไปก่อนเนื่องจากติดภารกิจต้องร่วมงานกับสมเด็จฮุนเซน ก่อนหน้านี้นายภูมิธรรมเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่า จะใช้เวทีแห่งนี้เป็นการเคลียร์ปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับชายแดนโดยเฉพาะตามเมียนทมแต่หลังจากที่เกิดเหตุทหารไทยห้ามไม่ให้ ร้องเพลงชาติครั้งนั้นเมื่อนายพลตรี พลตรี พลตรีจำชื่อไม่ได้นะครับพลตรี พลตรีอะไรสักอย่างนะลืมลืมนะครับนะก็พลตรีเนี้ยวงเพียงพลตรีเนี้ยวงนะครับหลังจากที่ไม่ให้พลตรีเนี้ยวงร้องเพลงชาติก็ทางสื่อของกัมพูชาเนี่ยก็ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็มีการปลุกระดมนะครับให้ มวลชนให้โซเชียลมีเดียเขมรเนี่ย ทวงคืนในที่สุดเนี้ยวงเองก็ได้รับเหรียญกล้าหาญ จากสตรีหมายเลขหนึ่งของกัมพูชานะครับตามที่เห็นนั้นนอกจากไอ้เรื่องร้อยไอ้เรื่องร้องเพลงชาติแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีเรื่องประเด็นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเผาศาลา สันติภาพนะศาลาตีมุกนะครับที่ช่องบกนะครับหรือการตัดลวดหนาม ของทหารไทยหรือการโค่นล้มเสาธงนะครับทีนี้แหละครับ สิ่งที่เนี้ยเป็นการ ที่กัมพูชาเนี่ยเข้ายึดครองพื้นที่ ได้การตัดลวดหนามฝั่งไทยที่ฝั่งไทยวางเอาไว้นะครับและมีการระดมกำลังทหารและประชาชนขึ้นมาเที่ยวปั่นป่วนนะขึ้นมาเที่ยวบนปราสาทพระวิปราสาทตาเมืองธมเนี่ยอย่างผิดสังเกตอย่างมีนัยยะสำคัญ จน จนในที่สุดนะครับรับแจ้งจากฝ่ายกัมพูชาแล้วอย่างเป็นทางการว่าขอเลื่อนการประชุมออกไปก่อนซึ่งมีการวิเคราะห์นะครับกันว่า ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยได้วิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นเพราะสถานการณ์ที่ตึงเครียดรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาก็เลย ไม่อยากมาไทยในช่วงนี้ก่อนหน้านี้เนี่ย ตอนต้นเดือนเนี่ยมีนาคมเนี่ยนะครับพลเอกเตียเชเรฮาเนี่ยนะฮะก็ได้ลงพื้นที่มาแล้ว ลงพื้นที่ที่มีอะไรแอบแฝงไว้นะครับเป็นการมาปลอบขวัญทหารที่ประจำการอยู่แนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเป็นทหารกัมพูชานะครับมีการมอบเสบียงมีการตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญกำลังใจ ในที่สุดมันอาจจะมองว่าเอ้ยสิ่งเหล่านี้ เป็นลางบอกเหตุว่าสถานการณ์ชายแดนไทย พม่าไอ้ชายไทยเขมรเนี่ยอาจจะต้องมีการสู้รบกันได้ในวันใดวันหนึ่งถ้าหากสถานการณ์เป็นอย่างนี้ การปฏิเสธการประชุมการปฏิเสธการหารือหาทางออกร่วมกันแน่นอนครับ แล้วนอกจากจะไม่มาประชุมแล้วเนี่ย กระบวนการในการ ยั่วยุยุแย่ ตามกองกำลังแนวชายแดนเนี่ยก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง ตามที่เราได้เห็นภาพต่างๆนานานะครับ ทีนี้ก็ต้องมั่นใจว่าทหารไทยของเราพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยนะครับนะมีการส่งกำลัง จากรายงานข่าวนะครับของทหารในพื้นที่เขาก็บอกว่าเออผู้บัญชาการกองทัพภาคสองเนี่ยได้จัดทหารเข้าเต็มอัตราศึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความมั่นใจเกินร้อย นะมีการฝึกซ้อมการขนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ทางอากาศมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของ โรงพยาบาล กองพัน เสนารักษ์เนี่ยก็ได้ทำการฝึกซ้อมนะฮะการ เข้าช่วยกู้ชีพในสถานการณ์สงครามนะส่งกลับยังไงโรงพยาบาลใดรองรับตลอดจนฝ่ายปกครองนะครับของประเทศไทย มีการซักซ้อม มีการซักซ้อมเกี่ยวกับการอพยพหนีภัยถ้าหากจำถ้าหากมีเหตุการณ์ต้องปะทะสู้รบกันขึ้นมา นักเรียนโรงเรียนต่างๆถ้าหยุดเรียนไม่ทันจะต้องมีการวิ่งลงหลุมหลบภัยตอนนี้ก็เห็นภาพออกมาว่ามีการฝึกซ้อมกัน ก็ตอนนี้ก็ต้องรอว่ากี่โมงครับว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นตอนนี้ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับ สัญญาณบอกเหตุที่จะนำไปสู่การใช้กำลังทหารเนี่ยงวดเข้ามาทุกขณะนะครับนะในเมื่อ เจรจากันไม่ได้หรือไม่มีช่องทางในการเจรจากันแล้วเนี่ย มักจะจบลงด้วยการทำสงครามแต่คราวนี้ก็ดูว่าใครจะใครจะเสียหายมากกว่ากันนะครับเออผมก็ขอให้กำลังใจเป็นกำลังใจกับเหล่าบรรดาทหารทหารของเรานะครับนะทุกหมู่ทุกเหล่าเอ่อถ้าเกิดการปะทะในเขตชายแดนบนบกแน่นอนครับเอ่อก็ต้องเฝ้าระมัดระวังในส่วนที่เอ่อเกาะกูดนะครับเขมรอาจจะลักไก่มาก่อกวนทางนั้นด้วยเอ่อเพื่อจะสร้างข้อพิพาทนำไปสู่การฟ้องไปที่ ยู เอ็น หรือฟ้องไปที่ศาลระหว่างประเทศ ถึงแม้ว่าประเทศไทยเราจะถอนตัวออกจากเป็นภาคีแล้ว แต่การที่เขมรเอาข้อพิพาทครั้งนี้ขึ้นไปสู่ สากลเนี่ยขึ้นไปสู่ศาลเนี่ยระหว่างประเทศเนี่ยแน่นอนครับ บางครั้งเราก็ต้องไปแก้ต่างหรืออย่างไรอันนี้ก็ให้พวกเราเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติรับชมรับฟังนะครับเออพี่น้องมีความเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์เข้ามานะครับรายงานนี้มาด่วนๆเลยนะครับนะก็การประชุมกันเนี่ยเลื่อนออกไปน่าจะไม่มีกำหนดนะครับเอ่อต้องหาวันเวลาอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นสัญญาณจากฝ่ายเขมรนะครับเอ่อเป็นสัญญาณมาแล้วว่าฝ่ายเขมรเองเนี่ย ดูแล้วไม่มีท่าทีว่าจะเจรจาปราศัยดังนั้นพวกเราทั้งหลายนะครับจงเตรียมความพร้อมนะเออพี่น้องประชาชนริมชายแดนก็ขอให้รับรู้สถานการณ์ด้วยนะครับเออแล้วก็อย่าไปขี้ขลาดตาขาวครับเออในขณะที่มวลชนฝ่ายเขมรเนี่ยเขาฮึกเหิมเหลือเกินแต่ถ้ามวลชนฝั่งเราเนี่ยเออกลัวบาดเจ็บกลัวตายอยู่อย่างเงี้ยนะเออเขมรมันจะหัวเราะเอานะครับเขมรมันจะชัยโยโห่หิ้วเอายังไงก็ต้องสู้ครับเป็นกำลังใจกันและกันเออเอากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องพี่หลวงด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีและขอบพระคุณครับ